ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับนี่วันนี้ว่าเข้มๆไป เข้มๆไงไม่รู้ว่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะออกงานเกี่ยวกันแล้วกันนะทุกคนนะ งานเกี่ยวแบบนี้ต่อไปนี้ครับ วันนี้อาจจะเป็นการเริ่มฤดูการเกี่ยวครับประมาณ50ไร่เอ้ยไม่เหี้ยไม่เกิน20ไร่นะผม เกินไปนะผมนะต่อไปนี้ครับจะมีงานเกี่ยวทุกวันนะครับมีงานเกี่ยวข้าวให้ดูทุกวันแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้เราจะเอาช้างน้ำเงินออกนะครับผมนะ ช้างน้ำเงินออกต่อจากนี้มีงานเกี่ยวดูทุกวันเลยนะครับเพราะว่างานเกี่ยวมันเยอะชิบหายเดี๋ยวพาบินดู บินดูสักตั้งดีไหม เดี๋ยวพาบินดูนี่ครับผม นี่ครับแปลงนี้โอ้โหเต็มเลยปืดนี่ใช่หมดเลยนะครับนี่เหลืองอ้อยๆเลย เหลืองอ้อยกันหมดแล้วเลยอันนี้เป็นหญ้านะครับนี่โอ้โหเต็มเลยครับหญ้าข้าวนี่ดูดิ ดูดิดูหลายไร่มากครับดูดิ เยอะมากครับเนี่ยอันนี้ก็ใช่นะครับนี่ใช่หมดเลยครับอันนี้ยังเขียวๆอยู่เลย <laughs> ยังเขียวๆอยู่เลยครับใช่หมดเลยครับ นะคิดดูว่าจะกี่วันกี่คืนนะครับผมนะโอ้โห เรามารอติดตามชมกันได้เลยแล้วกันนะผมนะเอาแล้วรถมึงดับเครื่องทำไมวะนี่ โอ้ ให้ตายเลย ไปครับผมต่อจากนี้ก็งานเกี่ยวทุกวันมีทุกวันแน่นอนครับเอาจนเบื่อนะครับผมนะ จนเบื่อนะครับ ไปครับผม ขึ้นเทรลเลอร์เลยครับ นี่เสียงแต่ <laughs> เย้ ปั๊บปั๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ไปเดี๋ยวเดินทางกันเลยครับผมวันนี้ออกไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะครับทุกคนครับ ก็หากินใกล้ๆครับหากินใกล้ๆนะจะได้เงินเยอะๆนะครับผม <laughs> โอเคผมเดินทางเลยครับขออนุญาตเดินทางก่อนแล้วกันนะครับผมขออนุญาตนะครับผม โอเคเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนถึงแล้วกันนะผมเพราะว่ามันใกล้ๆเองนะครับทุกคน เจอกันอีกทีนะครับตอนถึงแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เราก็เดินทางมาใกล้ถึงแล้วนะครับผมก็อยู่บนสะพาน เหวสักอย่างหนึ่งนะทุกคนนะอันตรายมากนะครับนี่รถหนักๆมันลากบนสะพานนี่โอ้โหอันตรายมากงานเราอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปตรงนี้เราจะเอารถลงตรงนี้เลยแล้วกันนะทุกคนนะทำไมดูมันเอียงๆไงไม่รู้อะ <laughs> เอียงๆไงไม่รู้นะให้ตายเถอะ โอ้กูเปิดตัวทำไมวะเนี่ย ก็เราจะเกี่ยวแปลงนี้นะทุกคนนะเกี่ยวแปลงนี้นะครับ แปลงนี้ประมาณ เกือบ1ไร่นะครับเกือบ1ไร่ตีไป1ไร่ไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ก็แปลงใหญ่พอสมควรนะครับโอ้โหจะขึ้นยังไงวะเนี่ยขึ้นทางนี้อ่ะ ขึ้นทางนี้นะครับเหยียบล้อปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไต่บันไดปึ๊บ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 นี่โอ้โหมันชิวซะเหลือเกินนะผมนะตัดเครื่องกันเลยครับผม นะอัดอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยโอ้อัดอยู่อัดอยู่ <laughs> นึกว่าไม่ได้อัดนะผม โอเคผมเดินทางกันเลย ป๊าบ นี่ครับผมออกงานนะผมออกงานเลย บุญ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  บุญ ไปเลยครับผมนะ ค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงบอกใครครับ โอ้ยแต่ตัวเองซิ่งจวดลงอย่างเดียวเลย ปู ตอนละลั่น ตอนแรกผมว่าจะลงตรงนี้ไว้ทุกคนมันผมคิดว่ามันไม่น่าจะลงได้ครับเดี๋ยวเราไปลงตรงนู้นดีกว่า ลงคันนาใหม่กันดีกว่านะครับทุกคน ไปกันเลยครับ ไปเลยครับ ตัวกันเลยครับทุกคนครับ อ๋อปอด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 เสียงเทอร์โบนะครับผมนะ ต้นไม้โอ้โหไม่ดูเลยมันจะลงได้แล้วเปล่ามันชันจังวะ เดี๋ยวผมดูทางก่อนทุกคนมันจะลงได้แล้วเปล่าเนี่ย โอ้ชันยิบหายเลยลูกพี่ โอ้ไปลงไหนดีวะเนี่ยชันมากเลยครับทางเนี่ย โอ้ลุงเอ้ยลุงทำอะไรของลุงวะเนี่ย โอ้ มาไม่ได้ก็ต้องได้หรอวะนะครับผม ไม่ได้ก็ต้องได้อะทุกคน อันนี้มันทางคนลงไม่ใช่ทางรถลงเหรอเนี่ย ค่อยๆลงนะครับ เย้เบรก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 โอ้ปากเทินแล้วปากเทินแล้ว เดี๋ยวกลางอุ้มบนคันนานะครับ โอ้มันไหลลงมาอย่างนี้เลย โอ้โห กางอุ้มก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะลงเกี่ยวเลยไม่ต้องกางร่มแล้วนะครับผม ตอนนี้นี่บรรยากาศคือฝนตกนะทุกคนนะข้างนอกอะคือตอนที่ถ่ายเนี่ยฝนตกนะทุกคน แต่มันไม่น่าจะได้ยินเสียงฝนหรอกเพราะว่าฝนมันตกไปแรงนะครับ ไปเลยครับเดี๋ยวลุยกันเลย วันนี้เกี่ยวตรงนี้นะครับ แม่ เย้ย เบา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  เราต้องอ้อมเราต้องไปฝั่งนู้นนะทุกคนนะ เราต้องเอาไปเราต้องปิ้งไปฝั่งนู้นนะครับ ผมกันที่ยืนก่อน แป๊บเก็บให้หมดนะครับ ค่อยๆเก็บไปแล้วทุกคนนะ ค่อยๆเก็บไปนะครับตรงไหนเก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เจ้าของนาเขาเก็บเองนะผม แฟตรงนี้เก็บได้เปล่านะ อยู่ข้างหลังโอ้โหข้างหลังถอยขึ้นแล้ว ถอยเอ้ยเดี๋ยว ข้างหลังถอยขึ้นเนินแล้ว <laughs> ไอ้ตายเถอะ มาต่อจากนี้มีงานเกี่ยวทุกวันแน่นอนครับทุกคนครับเพราะว่าข้าวเยอะมากครับทุกคน นะ มีข้าวเยอะมากครับ มันเกี่ยวให้กูหรือเปล่าวะเนี่ย ให้ตายเถอะซาร่า เกี่ยวหรือเปล่าวะเนี่ย เกี่ยวอยู่นะ โอเคอันนั้นบนคณาเกี่ยวไม่ได้นะครับ โอเค เกี่ยวอยู่นะทุกคนนะ ปูดไปเลยครับผมมาเลยครับ จะจวดครับผม จะจวดครับ นานี้เป็นนานี้น่าโลมมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเกี่ยวไม่ได้ยิบหายแล้วเดี๋ยว เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เสียงมันดังจังวะ เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เดี๋ยวโอเค โอ เคเราต้องค่อยๆไปนะครับทุกคน อย่าให้ปากมันเทิงกันนานะครับ ตรงไหนเกี่ยวไม่ได้เดี๋ยวเอาไว้ทีหลังนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บนะครับ โอ้แล้วตรงนี้มึงรถมันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอ้โหไม่ทางมายากที่หมายทางลุงต้องมาตั้งแต่ฝั่งนู้นนะที่จริงต้องเกี่ยวมาตั้งแต่ฝั่งนู้นนะทุกคนครับ คือช้างสีม่วงมันเกี่ยวยังไม่เสร็จเลย นะครับ เราสีน้ำเงินมาเกี่ยวฝั่งนี้แล้วให้ตายแต่ โอ้ แมวโอเค โอเค กันคนานะครับผมกันคนาก็เลยแบบไปช้าๆนิดนึงนะครับ ไปเร็วยังไม่ได้นะครับ สวยมากเลยช้างสีน้ำเงิน สวยงามมากนะครับ โอ เคไปช้าๆผมนะครับ จวดกันเลยครับผมไปอย่างช้าๆชิวๆนะครับ ชิวๆเพลินๆเฮ้ยโอ้ย มันชอบไม่เข้าไอ้บุกชอบไม่มันชอบไม่ไอ้เนี้ยไม่เข้าหัวเกี่ยวนะ ไอ้บ้าเลย ให้ตายเถอะ อ้าวไม่เข้าอีกแล้วโอ้โห มันตรงนี้เก็บไม่ได้ครับตรงนี้เก็บไม่ได้เราไม่ต้องเก็บนะครับ ไปอย่างนี้เลย <laughs> ไปเอามีข้าวโพดเลยโอ้โห ลุงแกไปปลูกข้าวโพดอะไรตรงนี้ลุง นี่มันป่าข้าวนะลุง แหมให้ตายเถอะซาร่า จืดถอยไกลๆเลยครับ เหยียบข้าวเขาด้วยเอา <laughs> เหยียบข้าวเหยียบทั้งที่เหยียบทั้งข้าวเหรอ <laughs> แหมจวดกันเลยทีเดียวเดี๋ยวเราจะได้ดูงานเกี่ยวทุกวันนะทุกคนนะเพราะว่างานเกี่ยวมีเยอะนะครับ อันนี้ก็คือเริ่มเปิดฤดูกาลเกี่ยวเลย นะครับ20 ไร่ ไม่น่าจะ30 ไร่ด้วยเหรอมั้ง คิดว่านะ นับเอาจำนวน ตารางไอ้นี่นะทุกคนนับเอาจำนวน อะไรล่ะนับเอาจำนวนแปลงอะนะครับผมตีไปประมาณ20 ไร่นะครับ20 ถึง 30เลยนะครับ น่าจะถึงนะคิดว่านะน่าจะถึงนะครับ คือแบบนี้ผมชอบมากครับแบบนี้สวยงามจริงๆออกงานเกี่ยวตั้งแต่7 โมง 8 โมงเลย ออกงานเช้าใช่ไหมเลย เอาปัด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  จวดกันเลย เดี๋ยวช่วงนี้คลิปผมจะไม่ถึง20 นาทีแล้วนะทุกคนนะครับ จะประมาณ17 16 17 18ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้นะครับผมนะ จะไม่ถึง20 นาทีแล้วนะครับผม จะถึงแค่บางคลิปเท่านั้นนะครับ ที่แบบคึกๆจริงๆ <laughs> คึกคักจริงๆอะถึงจะถึงนะครับ จวดกันเลย ม้วนเอาม้วนเอาเลยครับนี่เราดูแบบใกล้ๆเลยดูหัวเกี่ยวใกล้ๆเลยนะครับ ดูแบบใกล้ๆเลยนะครับ ไม่ต้องดูล็อกทางดูหัวเกี่ยวนี่แหละนะครับผมนะ โอ้ โปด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 เลยนะครับ เรียบร้อยครับผมหนึ่งรอบ ถอยครับผม หนึ่งรอบแม่งนานที่ผายเลยลูกพี่ ใช้เวลาเกี่ยวนานนะเนี่ยแปลงเนี่ย ยาวๆเนี่ย นะครับ ข้าวเบอร์รี่สวยดีว่ะ ผมจะเปลี่ยนทางแล้วนะทุกคนนะทีนี้ เราจะเปลี่ยนทางอ้อมฝั่งนี้แล้วนะครับทีนี้ เราต้องอ้อมขวานะครับทุกคนเพื่อไม่ให้ข้าวพันสายพานนะครับ ผมจะซิ่งแล้วนะทุกคนนะผมจะซิ่งแล้วนะทีนี้ เอา ไหน เป็นไงล่ะ โอ้โหเครื่องเกือบดับให้ตายเลย โอ้โหดูฟางมันออกตูด เต็มไอเต็มอะไรวะคันนาเลยเต็มคันนาเลยครับ เครื่องเกือบดับครับทุกคนเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้หน่อยดิมันจะเก็บได้เปล่าเนี่ย โอ้โหผมเสียวอย่างนี้มากเลย เสียวไอ้ตัวสลักหัวเกี่ยวเลยมันจะโดนคันนานะครับ ปึ๊บเจ็บไปแล้วทุกคนครับโอ้โหซิ่งมากเลยทุกคน ซิ่งจริงนะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ซิ่งซิ่งซิ่ง เสียงเทอร์โบลั่นๆเลยครับโอ้โห แหม เอากูโดดรถทำไมวะเนี่ย ตวดอะไร เอา จวดมากเลยทุกคน จวดมากเลยนะครับ จวดกันเลยจวดกันเลยนี่ เอา แหมลั่นดีจริงครับโอ้โห มันลั่นดีจริง หมุนเอาหมุนเอาเลยครับโอ้โห <laughs> อย่างมันนะทุกคนเกี่ยวจะทั้งทีไรมันตลอดเลยครับ ไปกันเลย จวดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน <laughs> อันนี้ไม่ใช่งานลุมนะเป็นงานเดี่ยวแต่ว่าเกี่ยวเยอะครับทุกคนแล้วเกี่ยวเยอะ มันแปลงเล็กไงมันจะลุมมันก็ ไม่เนี่ย ถ้ามันลุมมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะเสร็จเร็วเกินนะครับ ถ้ามันลุมอ่ะประมาณนั้นนะครับ ไปกันเลย ซิ่งซิ่งเลยครับผม จะเต็มปุ่มแล้วทุกคนครับโอ้โห ไปเร็วมากครับโอ้โห หมุนอย่างนี้เลยหมุนแบบนี้เลย <laughs> หมุนแบบนี้ไปเลย ขี้เกียจถอยเนาะ ครับหมุนเอา หรือทำแบบนี้ก็ได้ครับนี่ ได้เหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันหมดนะครับ มา ทำแบบนี้ก็ได้ ซิ่งยิบหายเลย <laughs> จะติดปุ่มแล้ว โอ้ซิ่งมากเลย ขี้เกียจ ก็เลยขี้เกียจเลี้ยว ขี้เกียจถอย จะเต็มอุ้มแล้วอ่ะ มาจะเต็มอุ้มแล้วนะครับ ตวนกันเลยโอ้ เก็บสาดหรือเปล่าสาดเดี๋ยว เต็มอุ้มแล้วทุกคนก็แล้วเดี๋ยวไปเอารถมาใส่ข้าวกันแล้วกันนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ผมจะใส่ข้าวยังไงวะเนี่ย ผมจะใส่ข้าวไงวะเราอาจได้กี่15 นาทีแล้วว่ะเดี๋ยวใส่ข้าวนี้ก็พอนะครับผม เดี๋ยวไปเอารถมาใส่ข้าวกันมีรถดำอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนวะเนี่ย นี่ กูจะไปยังไงวะเนี่ย ไปยังไงวะเนี่ยโอ้โห ไปไงวะรถเจ้าช้างก็ตันทางอยู่ ไปไงวะเนี่ยโอ้ ลองไปดูครับผม ตรงนี้ยังกว้างอยู่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปนู่นมันจะแคบลงเรื่อยๆนะครับนี่ โอ้เดี๋ยวดูบิน โอ้ยไม่ได้ไป ตรงนี้ยังเกี่ยวไม่เสร็จเลยครับจำได้ไหมที่เรามาเกี่ยวตอนนั้นนะครับ แล้วกูจะกลับรถยังไงวะเนี่ย โอ้ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยโอ้ ให้ตายเถอะ เนี่ยคันนี้ก็เต็มนะครับคันนี้ก็เต็มอุ้มนะว่าจะขึ้นเอามาใส่ข้าวด้วยแหละ เดี๋ยวไปใส่ข้าวคันนั้นกัน ต้องอ้อมเหรอ อ๋อวนอ๋อวนเหมือนวันนั้นล่ะ นะผมมาเหมือนวันนั้นเลยเหมือนเจ้าช้างนะครับที่มันเข้ามาวันนั้น นะ <laughs> ผมนะ โอเค ได้แล้ว มาขึ้นมาเลยเว้ยขึ้นมาเลย ถ้าไม่ขึ้นเอาแหย่บนนี้มันจะถึงหรือเปล่าวะ ผมว่าต้องขึ้นว่ะทุกคน ผมว่าต้องขึ้นว่ะ ที่มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย ไหนลองดูดิ มันยังติดเครื่องเหรอมันดับเครื่องทำไมวะเนี่ยโอ้โห ติดเครื่องดับเครื่องทำไมลูกพี่ มันต้องขึ้นตรงไหนวะเนี่ย ถ้าไปขึ้นตรงนู้นมันจะได้ไหมเดี๋ยวลองดูดิ ลองไปขึ้นตรงนู้นดูดิ โอ้โห ขึ้นดูครับผมลองตรงนี้ดูนะครับ เนี่ยลองรถแรงครับผมโอ้ยนี่ไงมันเป็น slope อยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้เป็น slope ดีอยู่นะครับ นี่ขึ้นตรงนี้สักแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเทที่รถนะครับผม จวดกันเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้จะปิดไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวกันต่อใน ตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะ โอเค ไม่เทแล้ว โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมไว้เดี๋ยวอุ้มหนึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเกี่ยวแปลงนี้แล้วก็ไปเกี่ยวแปลงนู้นด้วยแล้วกันนะครับผมนะ ก็เราก็มาเกี่ยวแปลงนี้นะครับเหลืออีก2แปลง3แปลงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำต่อเลยนะครับ ก็เป็นคันนาแล้วเป็นแบบประเทศไทยนะครับผมนะไทยแท้เลยนะครับเนี่ย นี่คือไทยแท้เลยนะครับผมนะ อันนี้ก็ทำเองนะทุกคนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ